ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม pubg mobile กับช่อง Hamztor นะครับวันนี้ผมก็จะมา ลงอีเวนต์ทุกนะทุกคนแบบเล่นชิวๆอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ผมกดมาเป็น one man นะ นี่อันนี้คือบ้านโปรดของผมเอง ผมชอบลงบ้านนี้นะผมว่ามันเล่นง่ายดี มาเลยเพื่อน ได้ปืนแล้ว อุ้ย ไม่มีคนลงใกล้เรามันเงียบมากเลย อุ้ย อันนี้คือเขายิงเราเหรอ ใครยิงเรา เมื่อกี้ใคร ยิงมาจากตรงแถวนี้เนี่ย เฮ้ยผมเห็นคน โดนแน่นายในวิ่งมาโดนแน่ นี่ไงเฮ้ยไปน็อก นี่ไง เฮ้ยคุณยายสปีด <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงยายนะยายขอโทษ เรายิงคุณยายสปีดนะทุกคนวันนี้ผมจะโดนหลอกหลอนไหมเนี่ย ผมจะโดนเข้าฝันหรือเปล่าเฮ้ยนั่นเพื่อนเขา วิ่งไปแจมมาทุกคน หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บของเขาดีกว่า โอ้โหเก็บไม่ได้เฮ้ยเราต้องเข้าไปข้างใน โอ้โห เขาไม่มีปืนนะทุกคนเรายิงคนไม่มีทางสู้ เฮ้ย นี่เราต้องมาแจมเราต้องมาแจม มือที่สามงดงามเสมอนะทุกคนจำคำนี้เอาไว้ เรามาแล้วนาย เรามาแล้วอุ้ยเขายิงกันข้างหน้า วิเหลือ6 คนแล้ว เขาอยู่บ้านข้างหน้านี่แหละนะ อุ้ยทำไมเงียบอ่ะ ทำอะไรกัน เฮ้ยใครนั่งเก็บของนี่ไง เก็บของเพลินเก็บเพลินเกินห้ามใจเหรอเพื่อน อุ้ยเขาอยู่ข้างหน้าเรานะ อยู่ไหน นี่ไง <laughs> ผมยังไม่กล้าเข้านะเดี๋ยวผมรอดูให้แน่ใจก่อนว่ามีกี่คน ผมว่าน่าจะมีเขาคนเดียวนี่แหละ ผมเข้าเลยดีกว่า อุ้ยมีคนลงชาร์จเลย นี่ไง ผมต้องรีบชาร์จนะผมไม่รู้ว่าตัวที่ลงเพื่อนเขาหรือเปล่าไม่รู้ผมรีบเก็บ <laughs> รีบเก็บงาน โอ้ล้อมหน้าล้อมหลังเอาเลยอ่ะเฮ้ยโอ้ข้างหลังก็มีเฮ้ยอย่าเข้ามา <laughs> ไปแล้ว โอ้ โห นี่คือเราออกไปไหนไม่ได้นะอันนี้คือเราโดนขังแบบสมบูรณ์แล้วต้องรอเขามาชาร์จนะออกไปก็คือไงก็โดนยิง โดนล้อม โหทุกคนผมไม่ได้ไปไหนเลยอะผมอยู่แต่ในเนี้ย เฮ้ยใครโดดลงมา ยังไม่ทัน เนี่ยดูดิ ข้างบนข้างหน้า ข้างหลังโหผมไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย เพื่อน เอาอุ๊ยเขาโดดไปแล้ว เฮ้ยแขนโผล่ แขนโผล่เพื่อนอุ๊ยโดนไปนัดหนึ่ง เนี่ย ก็ผมไม่กล้าเดินไปไหนทุกคนมันมีคนอยู่บนหัว เก็บของก่อนแล้วกันแก้เหงาไหนๆก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วโดนขัง เขาไม่ยอมมาชาร์จเรานะเราก็ไม่ออกไปนะเอาดิ เราก็อยู่อย่างนี้แหละเพื่อน ข้างๆก็มีนะ เนี่ยบ้านข้างหน้าเราก็มี ผมเน็ตเช็คดีกว่า เอาไปกิน ไม่โดนอุ้ย อุ้ยเข้าปามาชั้นล่างนะ นี่คือผมน่าจะโดนชาร์จแล้วหรือเปล่า <laughs> ผมจะโดนชาร์จแล้วหรือเปล่า มาเลยเพื่อน เรารอมานานแล้วจะชาร์จก็เข้ามาเลย ข้างหน้า เฮ้ยนี่ไง <laughs> โอ้ยิงกดยับเลย ระเบิดเฮ้ยเขาจะขึ้นมา ขวางไว้ก่อน เฮ้ย เขาใช้วิชาคาถานารูโตะทุกคน เขาแยกร่างมา เขามาเช็คนะแบบนี้เขาน่าจะชาร์จผมแล้วแหละ เขาหาผมเจอนะว่ารู้ผมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเสียงใครโดด เฮ้ย โอ้โหโอเคอันนี้ชัดละคือเขารู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเขาอยู่ห้องข้างหน้าเลยหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เพื่อน ผมไม่มี <laughs> หลอนผมหลอนหมดแล้ว เอาไฟดักไปก่อนอย่าขึ้นมา ขออยู่คนเดียว เฮ้ยใครโดดมา อุ้ย นี่ไง รีบเก็บกันเฮ้ย มาทีละคนมาทีละคนนะนี่ไงนี่ไงปาดหน้าเค้ก เรียบร้อยมาทีละคนแบบนี้เราชอบเลยนาย <laughs> มาทีละคน เฮ้ยขวาหลุด เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังเรา หลังต้นไม้เหรอ เนี่ยอยู่ไหนเพื่อน โอเคไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ต้นซ้ายนี่เขาอยู่ต้นซ้ายนี้ทุกคน นี่เอาไป
Bam.
<laughs> นายจะไปยิงหลังเราไม่ได้เพื่อนนายทำแบบนี้ไม่ได้ นี่ไงเก็บงานเลย เฮ้ย เข้ามาเหรอไม่มาหรอกเฮ้ยมาจริงเข้ามาจริงโอ้โหเขาแยกร่างมาอีกแล้ว เพื่อนนายทำเรากลัว นี่ไงแต่นี้ตัวจริงนะ นี่ไงแล้วลากเลย หมดสักที ไม่หมดก็แย่แล้วเหลือตั้ง4 คน โอ้โหแล้วเหมือนตีใหม่จะมาผมยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> ปล่อยฉันไป ขอร้อง โหตีใหม่มาทุกคนผมยังไม่ได้ไปไหนเลยเอาอยู่แต่ในเมืองเนี่ย ไอ้บอท ไปเก็บงานเฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา เพื่อนนายแย่งบอทเรานายต้องแลกด้วยชีวิตนะบอกไว้ก่อน นี่ไง แลกด้วยชีวิต นายฆ่าเราได้แต่นายอย่าแย่งบอทเราเราไม่ชอบ นายต้องแลกด้วยชีวิต นี่ไง <laughs> แลกด้วยชีวิต เฮ้ยเพื่อนเข้ามา เราปาดหน้าเค้ก นี่ไงปาดหน้าเค้ก <laughs> วิ่งมาแบบนี้ก็โดนสิเพื่อนโอ้โหของเราหมดเลยโอ้โห เราตัวอ้วนมากทุกคน <laughs> เราฟาร์มจนตัวเราอ้วนแล้วตอนนี้ คนจะหมดแบบทุกคนเหลือแค่นี้ โอเคทุกคนคนในเมืองนี้มันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราออกดีกว่า คือคนจะหมดแมปแล้วอะ เรายังไม่ได้ไปไหนเลย ถือดาบไปนะเดินโล่งๆเดี๋ยวเก็บ airdrop ดีกว่า โอ้ฟาร์มัส <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นผมไม่เล่น เดี๋ยวเราไปเอารถดีกว่า เดินเล่นเหมือนจะไม่ปลอดภัยนะทุกคน ขับรถนี่แหละปลอดภัยสุดละ Let's go ไปกันเถอะ เฮ้ยโอ้โหเพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวโดนอีกแล้วเหรอ ฮ่าใครมาบังอาจ ใครมาบังอาจกระตุกหนวด Hamztor คนนั้นมันต้องโดนไหนใครกระตุกหนวดเรา เฮ้ยหลังต้นไม้ นี่ไงเพื่อนเอ้ยไอคนนี้คนที่เราปาระเบิดใส่นี่ว่ะ <laughs> นายเป็นมนุษย์ต้นไม้เหรอเพื่อน นายอยู่หลังต้นไม้นะ สองรอบเลยเฮ้ย ชัดเจนนะอันนี้เพื่อนเขานะ เดี๋ยวเราไปชาร์จเลย รีบปิดงาน เรามาหาแล้วเพื่อน เฮ้ยสาย เขาวิ่งไปหลังหินแล้วเฮ้ยติดเฮ้ยติดติดอะไร นายเราเห็นนะ อยู่หลังหินเหรอ นี่ไงเอาไปกิน มาแล้วเฮ้ยโอ้โหครับว่า ผมพูดไม่รู้เรื่องแล้วเขาชาร์จหมดแล้ว นี่ไง แล้วรีบเก็บงานก่อนเลยเดี๋ยวเราตาย เฮ้ยเราแบบนี้เรียบร้อย <laughs> เราแบบนี้ อย่าไปยุ่ง จะเข้ามาหรือเปล่าเข้ามาหรือเปล่าเข้ามาหรือเปล่ามาดิเพื่อนมาดิเฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด โอเคได้อยู่ เกือบตายรอดไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> กระสุนหมดนะดีเขายิงไม่โดนเราเขายิงโดนแล้วผมตายไปแล้ว โอ้ my god รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วเดี๋ยวรอเข้าวงดีกว่า เฮ้ยโอ้โห ยังจะมีอีกแถวๆนี้ เหมือนเขาจะอยู่เนินหินนะ อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหน โอ้ทุกคน เสียงมันเงียบไปแล้วอะวงก็จะบีบผมเข้าวงดีกว่า ขับรถเข้าวงนะอย่าเดิน เดี๋ยวโดนงู เดี๋ยวเราจอดเล่นบ้านนี้ก่อนดีกว่า คือมันเงียบนะมันน่ากลัวเอ้าโห เหลือ5 คนแล้วอะ เราขอแวะตรงนี้ก่อน ทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้วิชาคาถานารูโตะนะ เดี๋ยวเอาไปเปิดแมปดู เดี๋ยวเรามาเดินเช็คกันนะตอนแรกก็ได้ยินเสียงอยู่ทางซ้ายนะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปหรือยัง แต่ผมไม่เห็นใครอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าทุกคนเห็นปะตรงนี้ผมชี้อะใต้เนินเขาอะ เฮ้ยใครอะ <laughs> ทำไมนั่งนิ่งงั้นอะ เราเห็น2 คนละ โอเค <laughs> เรามาแล้วเพื่อน นายทำอะไรกันนะไอคนที่นั่งอยู่กลางแจ้งอะ ทำไมนั่งนิ่งอย่างนั้น อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงเนินเขานู่นนะ เนี่ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ไงเสียงอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราปั๊มน้ำเดี๋ยวเราชาร์จเลย มาเพื่อน เรามาแล้ว ไม่ไงเฮ้ย เอา เพื่อนทำไมนายวิ่งเงี้ยอุ้ยใครเอ้าไอ้ยายสปีดนี่วะ <laughs> คุณยายผมยิงยายรอบสอง ทางขวามีนะระวังนะ อุ้ยข้างหน้าก็มี อุ้ยทางขวายิงมาใครเฮ้ยไอ้นอนชาเขียวอย่าไปยุ่ง มาดิเพื่อนมาดิมาดิเฮ้ยกระสุนหมดโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ